หลังจากเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ part หก โพสต์คลิปร้องเรียน กรณีถูกหลอกขายรถยนต์มือสอง ซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมาก มูลค่าความเสียหายนับล้านบาท ล่าสุดนายธนาวุฒิปาหยันอายุ สามสิบหก ปี ชาวอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา เจ้าของคลิปและหนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่า พฤติกรรมของนายจักรภพผู้ก่อเหตุ จะนำรถยนต์ที่อ้างว่าหลุดจำนำมาโพสต์ขายใน Facebook ขายในราคาต่ำกว่าตลาดมือสองอย่างมาก จึงติดต่อขอซื้อรถ สาม คัน ซึ่งคันแรกซื้อขายและส่งมอบรถตามปกติจนเกิดความมั่นใจ แต่เมื่อซื้ออีกสองคัน กลับไม่ได้รถตามที่ตกลงกันไว้ และทะเบียนรถที่ผู้ก่อเหตุส่งภาพมาให้ดูทางไลน์ก็เป็นทะเบียนปลอม จึงรู้ตัวว่าถูกโกง และได้เข้าแจ้งความที่สภ.มหาสารคาม จึงทราบจากเจ้าหน้าที่ว่านายจักรภพเพิ่งถูกจับ และได้รับการประกันตัวออกไป
เราจะซื้อไปใช้ด้วยนะครับ เราก็เลยแบบว่ามันมีรอยถลอก
ปัจจุบันมีผู้เสียหายในคดีนี้ประมาณ สามสิบ ราย รวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
มันมีรอยถลอกถลอกตามจุดต่างๆเนี่ยเราก็คิดว่าเออโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บสีเอาเอง
โดยนาย ธนาวุฒิอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลของผู้เสียหายทั้งหมด
นี่
เพื่อแจ้งความเพิ่มเติมที่สภ.
รอยถลอกรอยบุบอะไรเงี้ยเราซื้อมาตัวนี้ในราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
มหาสารคาม ดำเนินคดีกับนายจักรภพให้ถึงที่สุดค่ะ